สวัสดีท่านผู้ชมช่องวิถีคนสุรินทร์ครับ ตอนนี้เป็นช่วง เช้าเพื่อนประมาณตี 5แล้วตอนนี้ ที่ตลาดสุรินทร์เนาะ วันนี้เป็นเช้าของวันที่ 18 เมษายน 2517 เรามาเดินตลาดตอนช่วงเช้านะเพื่อน อันนี้ ตี 4กว่าๆเกือบตี 5แล้วนะเพื่อน เดี๋ยวเราเดินชมบรรยากาศข้างในตลาดเนาะ คนเยอะมากเลยเพื่อนตอนนี้ คนมาซื้อของตอนเช้านะเพื่อน พ่อค้าแม่ค้าตามหมู่บ้านเนาะ มาเดินซื้อของตอนช่วง ตั้งแต่ตี 2นะตรงนี้ขายตั้งแต่ตี 2เพื่อน ตอนเช้าเช้าครับ แม่ค้าพ่อค้าก็จะ ซื้อของไปขายที่ตามหมู่บ้านเนาะ แถวแถวบ้านนอกเราเพื่อน ตอนค่ำก็ จะมาหาซื้อของในตัวเมืองเนาะเพื่อน ก็ซื้อเสร็จก็ขับรถไปกว่าจะถึงหมู่บ้านก็สว่างพอดีเนาะเอาไปขายที่ตามหมู่บ้านเพื่อน คนแถวแถวหมู่บ้านก็รอซื้อของ ซื้อกับข้าวแถวหมู่บ้านเนาะ เยอะมากเลยเพื่อน ผักผลไม้เพื่อน เยอะ คนเยอะมากตอนเช้าๆแบบนี้ของก็เยอะด้วย มีทั้งผักสดมีทั้งผลไม้แล้วก็
เอาทอนมาไปติดไป
มีทุกอย่างเพื่อนตอนช่วงเช้าจะเยอะกว่าช่วง อื่นเนาะช่วงเช้าจะเยอะเพื่อน มีทั้งของป่าของบ้านแล้วก็ ผักผลไม้เนาะมีทุกอย่างเพื่อน เดี๋ยวเราเดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อน โอ้ เดี๋ยวเพื่อนปลานะ คนเยอะเพื่อน ตอนนี้ก็ประมาณตี 5แล้วเนาะ ยังมีคน เยอะเหมือนเดิมนะเพื่อน บางคนก็มาช่วง ดึกกว่านี้เนาะบางคนก็มาใกล้จะเช้าแล้วเพื่อน มีตลอดจนถึงเช้าเลยเพื่อน เยอะมากเลยนะเพื่อน ของเยอะเนาะ เราก็ ตื่นมาช่วงเช้าๆมาทำธุระ ในตัวเมืองเนาะก็ได้เก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมด้วยตอนเช้า ของเยอะมากเลยเพื่อน ร้านขายหน่อไม้ หน่อไม้ อันนี้เป็นข้าวเหนียวมะม่วงเป็นลูกตาล ก็มีหลายอย่างเพื่อน มะเขือมะนาว อาจจะเดินเร็วนิดหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราเดินไปฝั่งนี้เพื่อน ปิดเสียงก่อนเนาะ อันนี้เป็นผลไม้เพื่อน เดินถึงไหม กี่นาทีแล้ว เหลืออีกประมาณ ข้าง บน เดินข้างบนก็ได้ เดินไปข้างบนเนาะ ร้านของหวานเพื่อน ของหวานเนาะ โอ้ ข้างบนก็มีคนเยอะเหมือนกันใช่ คนเยอะเนาะ มาเพื่อน เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆเนาะ ผลไม้เพื่อน เฮ้ยรถ <laughs> จะชนรถ <laughs> ใช้รถชนแล้วจะชนรถ โทษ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 
รถเยอะ
พอก่อนเดี๋ยวพอก่อน เช้ามาทำธุระ ในตัวเมืองเนาะก็ได้เก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมด้วยตอนเช้า ของเยอะมากเลยเพื่อน ร้านขายหน่อไม้ หน่อไม้ อันนี้เป็นข้าวเหนียวมะม่วง เป็นลูกตาล ก็มีหลายอย่างเพื่อน มะเขือมะนาว เราเดินไปฝั่ง